อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เออทำไมเป็นเรานะอ้าว